กำลังใส่เห็ดเข็มนะทุกคน ลายแล้วนุ่งเครื่องปรุงมันชื่อนี่กะ อ่าตัวนี้ เป็นตะกินแล้วนี่บอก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 เลยเนาะฟดบุก กราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสุขูสุคนเด้อ มื้อนี้ก็อยู่กับ เฮาอีเช่นเคยนะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนเดินทางขึ้นดงขึ้นด่านนะ ตอนนี้ก็มาครึ่งทางเนาะเฮาสิได้เปิดคลิปเพื่อคุณผู้ชมเบิ่งนะว่าทางขึ้นนี่มันยะสำเร็จนะมันเป็นขี้ตมมันเป็นคุมเนาะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแห้งเนาะแล้วก็เฮาสิพากันไปนี่ก็ สองคนกับบ่ท่อนเพิ่นเนาะเฮาสิพากันไปดงเนาะไปแล้วก็สิเอาก้ามันกลับมานะ นี่บ่ท่อนเพิ่นนะ หลังจากนั้นเฮาก็ สิได้ไปกันเลยนะเดินทางเลยไปเบิ่งทางกันว่ามันสิยากบ่นะเฮาก็ยังบ่เคยมาจากเธอนะไปไปติดตามรับชมกัน คนเนาะทางก็ยากนี่ อ่ะทุกคน หลังจากมาเคิงข้างนะเขาเห็นอันกินก็เลยฮักเอานี่คือยอดแค่นเนาะ เอาไปไว้กินกับแก้วนี่ ฮักเอานี่ คนนะ นี่ สองอันเนาะสามอันนี่ อันนี้ทุกคนตอนนี้เขามาฮอดแล้วก็คือเช่นเลิงโลกกลางเว้นนะทุกคนโน้ตของเป่าเนี่ยโน้ต
ฮอดแล้วทุกคนนี่ เข็มปะเข็ม
โน้ตของเป่านี่ปอโต
โอ้ทุกคนนี่
เช่นเลิงโลกกลางเว้นนี่ทุกคน
นี่กล้องมาเข็ม
ปอโตนี่นี่ทุกคน
โอ้เขาป้าไปแล้วทุกคนนี่แค่เลิงจนหมด
ปอโตเช่นเลิงจะเจอนี่ทุกคนนี่
โอ้ต้องเดี๋ยวจะเอาเอาเป่ามาทุกคนเถอะ
นี่
เป่ามาไหม
เช่นเลิงสลานอยู่ทุกคนนี่ หลังจากได้มาฮอดเลยนะเช่นเลิงลงนี่ ปอโตทุกคนนี่ ง่อยครับไม้เลยทุกคนนะเขตกันหมดนี่ เฮาสิเอาเป่ามาหักคุบเอาตัวเริ่มมันได้นะทุกคนไว้ปิ้งกินเนาะ เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็สิได้หาเก็บเอานะนี่ มันอยู่ได้นี้ได้นี้นะมันหุ้มฟูหองข้างล่างข้างล่างเนาะแบบมันเขตเขตเลิงนะมันลงกลางเว้นเนาะคืนนี้ฝนตกซ้ำแจ้งได้นะ มันลงกลางเว้นนี่หาเก็บหางห่มเอาก็ได้นี่พอได้กินพอได้ปิ้งนะ มันลงแบบมันฝนตกซ้ำเสาลัดเสาแต่มันมันแจ้งก้อนนะมันก็เลยลงโค้มกันนี่มันลงไข่นะนะฟูตามน้ำนี่จักเขตหน้าจักเขตเลิงเนาะห้องข้างล่างข้างล่าง ไปไปเบิ่งน้ำกัน
เฮ้ยมอนมอนมันหน้าเพิ่นกำลัง คุบเขตทุกคน
ตอนมันลายมีเอาเนอะ
นั่นนั่นดอกอยู่เด้อ
หลังจากนี้เฮากะไหลเขตเมื่อกี้นี้มันบ่ได้เนาะ <laughs> เห็นอาร์ตให้คุณผู้ชมเบิ่งนะไม่ได้เอามานะเขตหองข้างล่างข้างล่างมันไข่อยู่แล้วหนองฮะบาดนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเห็ดขาวนะไปหาเลาะเบิ่งเห็ดขาวตามหอนนะ ไปไปเบิ่งนำกัน นี่เห็ดขาวทุกคน นี่ก็คือเห็ดหูหนูนะนี่ นี่นะทุกคน วันนี้ก็ที่พักเท่านะวันนี้เท่าสิมาพักแล้วก็กินข้าวนี่ตอนนี้กำลัง สิพากันไปหาหน่อไม้นะ นี่ เตรียมอุปกรณ์มันนี้ ไปน้ำน้าสาวนะน้าสาวเป็นสิพาไปหาหน่อไม้กระแสน ไปไปเบิ่งไปฮับส้มน้ำกัน นี่นะทุกคน นี่ตอนนี้สาวเขาก็ย่างไปพูดแล้วไปก่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็คือโซนมั่นเขาเจ้านะ โอ้งามเนาะมันนี่ทุกคน ยอดเลย โอ้กระปูทุกคนมาเห็นทางนี้นะขอโทษเป็นคุบเอากระปูนี่
โอ้ตัวใหญ่นี่ เก็บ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 
โอ้พอได้ซื้อแกงหน่อไม้นะทุกคนนี่ นี่ ได้แล้วบ่นี่
หน้าหอยเกตพร้อม
อืม
เออ
เครื่องชื่อนี่ทั้งหอยทั้งกระปูนี่นะ
ปูแดงตัวใหญ่นี่
นี่ ทีมงานเขาก็หลายคนเติมนะนี่ ไปหา หน่อไม้นี่เฮาก่อนเลยนี่ป่ามันฮอดป่านะ เฮาก็สิอัดคลิปเพื่อคุณผู้ชมเบิ่งบาดนี่ มันสี หกหรือมัน สีหน่อไม้ลายนะไปเบิ่งนำกันไป นี่ หักโอ้โด่งใหญ่เนอะหน่อไม้ก่อนนี้นี่ นี่นะส้ม หน่อไม้นี่
บ้องบ้องเปล่าเลยตอนนั้นนะ
นี่ทุกคน เมื่อวานนี่โด่งน้อยหาอยู่แถวทางบ้านนี่ นี่นะทุกคน หกก็หกนี่ หน่อไม้กันหลายนี่นี่ อ๋อตัว นี่เอาสิเฮาไปข้านเฮามาหา หักเอาหน่อไม้นะทุกคน นี่หน่อไม้กันนี่ เฮาสิหักเอานี่ นี่ นี่ สิหักเอาเฮ้ยมันนี่ นี่ นี่ หน่อไม้ที่แกงแซ่บที่สุดนี่ อันดับหนึ่งนี่ หน่อไม้อันดับหนึ่งของลาวเลยหน่อไม้นี่ทุกคน นี่ อ่าตัว นี่ นี่ปอตัวทุกคน ล้านอยู่นี่ หักเอานี่ทุกคน นี่
ลาดลาดมาเรามาเชื่อมขี้มอนที่เรามองนั้นมันไม่ก่อไม่ไหลได้ทีนี้เออ
กอเดียวนี่
มันยังไม่ก่อกระแสได้
นี่ กอนี้ก็พ่อกอนี้นี่
เรามาเชื่อมขี้มอนที
สีผ้ากันหักเอานี่ อ๋อตัว
ขี้มอนจะจ้าจะไม่จม ขี้มอนจะหามาลาดแล้ว
นี่ นี่ทุกคนเอากอหนึ่งนี่นะปอตัวพอเก่งแล้วกอหนึ่งนี่ สุดยอดเลยนี่ โด่งง่ายพอเนาะนี่ เอากอนี้กอนี้กอเดียวเลยนี่ดูนี่ เต็มกำง้างนี่นะ ที่โจมหนึ่งเนาะ อย่างนี้เราก็สิได้เลาะไปหาทางหน้าอีกเลยนะ ไม้นี่โด่งง่ายขนาดนี้ นี่คน นี่ อ่าตัว สุดยอดเลยนี่ นี่ทุกคนจะอ่อนเด้นี่ นี่มันคือบ้านพี่เนาะอันนี้มันอยู่ด่านพี่เนาะอยู่ดงอยู่ด่านพี่ ถือลายสมควรนี่ หักกันนี่ป้าตัวนี้เนาะอยู่แถวกลางโกนี่ก็แบบคนมีมาหานะมันไก่เนาะมันไก่บ้านนะทุกคน นี่เนาะ นี่ เอาดงใดก็พอเอานี่เนาะมันง่าย หักเอาหักเอานี่ เต็มกำนี่ นี่ทุกคน ระหว่างแถวท่าบะทอนมาเอานะเทาะอันซื่ออยู่บนเดียวกันนะ โอ้นะบะทอนมาละ นี่หน่อไม้เข้ากันนะหลายสมควรนะ เอาสองหน่อไม้สองกอเลยนะ นี่ของบะทอนเหมือนกันนี่ กระเป๋านี่นี่ ว้าวหน่อไม้งามเลยเนาะ ทางมันหกนะทุกคน
อืมเบิ่งปหกปนี้นะ
กลมได้รอดปะนี่
ทางกรมทางข้านทุกเยอะเอาผู้นั้นได้ เอานะ
นะ
คุยลุก
โอ้
ช่างมวยช่างคือช่างโอ้ยโอ้ยเอวอยู่
คนนั้นก็ พากันเมยนั่นนะ หาลูกไม้ไปทางที่ข้านทางที่ ก้มไปนะมันหก
นั่นนะ
กำลังมาคบกันนี่ทุกคน
แกงที่มือ
แบกลูกไม้กันอยู่
หาเราไปนี่ก็ได้
เห็นเลย
หาก็เห็นมีกอ
มา
หานี่ที่เราหาหอจอดฮะ
รู้ไหมก็ห้างรู้ไปพวกก็เห็นคือเดียวนั่นแหละ
เราหาลงมานี่เกลียวลงมานี่
ถุงเป่าทุกคนนี่
อืม
หลายทุกคนเลย
มาเท่านี้คือไม่ใครมาไปนี่
เนาะเต็ม
ฮะ
เอาเมื่อขายบ่ดีนะ
ถุงเปล่า
เออชิทางต่อนี่ชู
เอามากิน
เมื่อกินนะ
นี่หลายคนเนาะ
ไปไปให้มันวิชิทางต่อบ่ให้มันชู
ตอนนี้ก็สิได้เลาะมือแล้วบัดนี้ไป
ไปกูเลยกูเลยเนาะ
นี่ ตอนนี้ก็ได้พากันออกมาแล้วนะสิพากันมือแล้วบัดนี้ มาเบิ่งรู้ไหมบัดนี้ อ๋อโต อันนี้ให้กระเต็กเป่าใหญ่นี่ นี่ โอ้ไปยังนะกันนะ โสดอยู่ นี่นะของพระเจ้าเองนี่ สองคนพอได้นี่ นี่ของเขานะ ของเพื่อของมันนี่นะ ของเขาได้หลายกว่า
รูปอันนี้เลย
จากออกมาทางง่ายแล้วนะ พากันมือหาให้กินกินข้าวบัดนี้ ไปมือกันเลยบัดนี้ นี่ทุกคน มานี่ไปเห็นเห็ดนะ จักเห็ดยังเนาะมันกินได้บ่เห็ดนี่นี่ หลายดอกแต่เด้นี่นะ มือซื้อแกงรู้ไหมบ่เห็นเห็ดกินได้บ่นี่ เอาก็สิเอาเบิ่ง นี่เอาเท่านี้เนาะย่านเห็ดกินบ่ได้นะมันสิเบิด งามเลย เห็ดมันเห็ดดินเนาะทุกคน โอเคตอนนี้ก็มาฮอดเทงแล้วนะ นี่ เริ่มใบเห็ดกินเลยบาน ตอนนี้กำลังใบแล้วแล้วนี่
คุณลือจากเฮานะ
นี่ทุกคน บริถ่ายเอาตอนนั้นเนาะตอนนี้ก็บริถ่ายตอนลงหม้อ นี่ตอนนี้ก็แกงฮอดอ้าว แกงหน่อไม้กระเซนใส่กระปูนี่หอยนี่ อืมก็ นี่ปิ้งเขตกินกับนี่เขตตีหองหาล่างหาล่างนั่นเลยเนาะ ได้หาไหลจุบเอาแล้วก็มาปิ้งกับแกงหน่อไม้นี่ กำลังใส่เห็ดเข็มนะทุกคน ลายแล้วนุ่งเครื่องปรุงมันชื่อนี่ก็ นี่กับข้าวเบอร์นะ
เบิกเสียดแล้วก็ทุกคนเป็นแต่แซ่บไม่กินกันดิ เฮ็ดเฮ็ดใช่ไหม เฮ็ดคนงามใช่ไหมเฮ็ดกันดิเฮ็ด
อืม
เฮ็ดหอมแล้วว่ามันหอมได้ไหมเฮ้ย
นี่
ขลุ่นเป็นอันนั้นพอ
จะคือมีมีน้ำเลยนุ๊ก
อืม
มันจะเยอะใช่ไหม และ
นี่
ถ่ายมุมแล้วมุมนี้
ขั้นตอนนี้ก็ใส่ข้าวเบอร์นะมัน อ๋อ ออกน้ำลายเลย หลังจากใส่ข้าวเบอร์แล้วเท่ากับอบไว้นะทุกคนนี่นะอ่าตัวนี้ เป็นตะกินแล้วนี่บอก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 เลยเนาะฟดบอกบอกแล้วนี่ ถ้าประมาณจิงน้อยก็ปรุงได้เนาะ อันกาบเขาก็มีปิ้งขีดนะ แดงคักเลย ตอนนี้ก็ได้เริ่มปรุงแล้วเด้อ ขึ้นไปตักเลยบ้านี้
กดมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อนี่
แจ่วกับเบิ่งดูก่อนเนาะ
นี่เบิ่งก่อนเลย
อ่า
ผู้ผู้ที่ผู้ที่แก่คนนี้เบิ่งหน้าตา
แกงรู้ไหมฮอนเป็นแต่แซ่บอันนี้ แจ่วแล้วก็ปิ้งเขตเด่น มาเด้อมาเด้อกินง่ายเหมือนกันเด้อ
หมด
มันกินเนื้อเลย
ขอเบิ่งเยอะเลย
เขาเบิ่งมาด่า กินแกงแซ่บอ่ะ
คือคำเงินทั้งโลก แกงไม้ก็แซ่บครับ
จ่านี่คือเต็กบ่หืน ลึกเลย คำเข้าเด้อ
ไม่ได้ไหม
อ๋อน้ำอืมอิ่มเลยแล้ว
เออสู่จะมีนั่นเนาะ
ว่าแล้วก็กามาคำนะ
มันมาเสียงน้ำเข้ากับเฮาต้องไปกิน
เอาแล้ว เฮ้ยเต๊ะเลยครับ
เห็นคักเลยเอาไอ้หนึ่ง
แห้งไว้เหรอเบิ้ง
เอา เอากำมันเอานะเอาให้ได้ว่ากำกำนะแต่ได้กำแล้ว
อืม อุ่นแล้ว
เอาทุกคนบัดนี้ก็หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มหมดทุกคนแล้วนะ บัดนี้เฮาก็สิพากันแยกย้ายพักผ่อนนะ หลังบัดนี้ก็เฮาก็ได้ปิดคลิปนะขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนต้นจนจบเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
สวัสดีเด้อ